ขุนพลภูพานเตียงศิริขันธ์ ครับ คันถ้าท่านมาภูพานนะครับ เฮาต้องชวนกันมาเคารพลูกของผู้ที่ชื่อว่าขุนพลแห่งภูพาน ท่านอดีตรัฐมนตรีในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ สงครามโลกครั้งที่สอง เตียง ศิริขันธ์นี่ถือว่าเป็นผู้นำของเสรีไทยเขตอีสาน ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือเขตภูพาน ร่วมกับคองจันดาวงศ์ ครูคองจันดาวงศ์ แห่งสว่างแดนดิน ซึ่งท่านผู้นั้นกลับมาเสียชีวิตจากการประหารของคนอีสานนำกัน คือสฤษดิ์ ธนรัตน์ครับ ขุนพลแห่งภูพานเตียง ศิริขันธ์ เพิ่นรวบรวมผู้คนอยู่ในเขตอีสานตอนบนนี่ครับ มีสกลนครเนาะ แล้วก็อีหลีเพิ่นมีหลายคนที่ร่วมขบวนการเสรีไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองสำคัญจั่งใด <coughs> สำคัญตรงที่ประเทศไทยในเวลานั้นเนี่ยมีนายกรัฐมนตรีชื่อว่า ป.พิบูลสงคราม แต่ว่าทางฝ่ายรัฐบาล ณ เวลานั้นเนี่ยเข้าข้างทางญี่ปุ่น ส่วนคนไทยอีกซีกฟากหนึ่งกลับไปเข้าข้างอยู่ฝ่ายเดียวกันกับฝ่ายอเมริกากับประเทศยุโรปทั้งหลาย เช่น อังกฤษ ฝรั่งเศส เหล่านั้นนะครับ ที่นี่ฝ่ายเสรีไทยนี่คือฝ่ายนี้ โดยเสรีไทยก็เลยกลายเป็นพวกกลุ่มรักชาติที่มีตั้งแต่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ลงไปจนฮอดภาคใต้ครับ รวมถึงอยู่ต่างประเทศก็มีนะครับ ซึ่งผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเสรีไทยสำคัญสำคัญก็คือท่านปรีดี พนมยงค์ ท่านป๋วย อึ้งภากรณ์นะครับ ส่วนอยู่นี่ก็มีท่านรัฐมนตรี อดีตรัฐมนตรีเตียง ศิริขันธ์นี่ครับ ถือว่าเป็นผู้นำคนสำคัญของทางอีสานตอนบน ส่วนภาคอีสานทางตอนล่าง อย่างเช่นอุบลก็สิมีคนอื่นๆต่อไปนะครับ ที่นี่เฮามานี่เพิ่นก็ได้มาเคารพคนนี้แล้ว บนภูพานนี่มีคนสำคัญในการต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ เพื่อชาติบ้านเมืองนี่ อยู่บ่แม่นตั้งแต่ท่านเตียง ศิริขันธ์ผู้นี้หรือฟองจันดาวงศ์เท่านั้น ยังมีคนอื่นยังจิตรภูมิศักดิ์ก็มาเสียชีวิตอยู่บนภูพานนี่แห่งนี้คือกันครับ มีอนุสรณ์สถานอยู่บนภูพานครับ ตระหง่านเลยทีเดียว